สวัสดีครับผมนายพงษ์พัฒน์ ทิพย์โอสถ ป่วยเป็นเบาหวาน ตั้งแต่เป็น น่าจะประมาณแปดปีถึงสิบปีครับ แต่มาป่วยเอาเมื่อเดือน ตุลาเป็นแผลนิดเดียวเองนะ แล้ว ก็มาหาหมอ หมอก็ ดูตรวจแล้วก็ บอกว่าผมเป็นเยอะ แล้วก็ กรีด กรีดเพื่อเอาหนองออก แต่ผมไม่รู้เขาว่าเป็นหนองยังไงอะไรแต่หมอบอกว่าเอาหนองออกในเท้าผมได้แก้วกว่าฝา แล้วก็ กรีดสี่แผลครับจน ผมทนไม่ไหวครับผมก็เลยหมอให้เขาหยุดแค่นี้
ค่ะ
แล้วคุณหมอก็ทำแผลผมมาเรื่อยๆสักอาทิตย์นึงครับ จากที่วันเข้าจนถึงหมอกรีดก็ใช้เวลาประมาณเจ็ดวัน
ค่ะ
แล้วผมก็ คุยกับหมอคุณหมอบอกว่า ต้องตัดขา เพราะ ผมเป็นเยอะ
ค่ะ
แล้ว ผมก็หาทางออกครับไม่รู้ว่าเวลาว่างผมก็ดูโทรศัพท์แล้วผมก็เจอบิ๊กซี่
ค่ะ
คุณหมอจริยานะครับแล้ว ผมก็เหมือนกับว่ามีความหวังสุดท้ายแล้ว ผมก็เลยสั่งซื้อมาสี่กล่อง
ค่ะ
ผมใช้ยาไปประมาณสิบกว่าวัน
ค่ะ
สิบกว่าวันก็ ดีขึ้นนะครับจากเท้าที่ดำนะครับ
ค่ะ
เท้าที่ดำ มันก็ไม่ดำครับมันก็เป็นสีขาว แล้วคุณหมอที่ รักษาผมก็บอกว่าผมเริ่มดีขึ้นแล้วไม่ต้องตัดหรอกก็ได้ แต่ต้องอยู่โรงพยาบาลเพื่อรักษาแผลที่หมอกรีดไปก่อน
นานแค่ไหนคะที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
ตั้งแต่วันเข้าจนถึงวันนี้สองเดือนสิบวัน
ค่ะ
ครับ ผมมาอยู่ สิบกว่าวันแรกที่ที่เข้ามาก็ไม่ไม่ได้รู้จักที่
ค่ะ
คนผมดูดียูทูบแล้วก็รู้จักแล้วก็ตั้งแต่วันใช้ยาตั้งแต่กล่องที่หนึ่ง ก็เห็นผลแล้ว
ค่ะ
ถึงมารักษามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับก็ได้ผลอย่างที่เห็นนะครับวันนี้ผมก็ได้กลับบ้านแล้วโดยไม่ต้องตัดขา
คือคุณหมอให้วินิจฉัยว่าไม่ต้องตัดเท้าแล้วนะวันนี้
ครับตอนนี้คุณหมอไม่ใส่ไม่ต้องตัดแล้วให้ให้กลับบ้านแล้วหายแล้วครับ
ค่ะ
ติดหมดแล้ว
ค่ะ
จากทีแรก
เนื้อชิดติดกันใช่ไหมคะ เนื้อชิดติดกันแล้วใช่ไหมคะ
ครับเนื้อที่ติดกันแล้ว
ค่ะได้ค่ะแล้วก็หลังจากที่ทาน Breezy ในช่วงแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกอะค่ะ
สดชื่นครับ
สดชื่น
สดชื่น แต่ก่อนนี้ผมมองไม่เห็นนะครับเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยผมมองไม่เห็นตามหนังสือเนี่ยหนังสือที่แขนเนี่ยไม่รู้อ่านไม่ได้
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ปกติแล้วเนี่ยผมมองนาฬิกาไกลๆก็เห็น
อ๋อ ตอนแรกคือมองไม่เห็นมองไม่ชัดเลยค่ะ
ไม่เห็นครับไม่เห็น ไม่เห็นมันมันเบลอมันเบลอมันไม่ชัด
ค่ะ ตอนนี้สดชื่นดี
แล้วก็ไม่ต้องขี่บ่อย
ค่ะ ปัสสาวะลดน้อยลง
ไอ้เรื่องสดชื่นนี่ ผมไม่ได้บอกตัวเองนะคุณหมอบอก คุณหมอบอก
ค่ะ
คุณหมอบอกกับคนข้างๆบอกแล้วก็ที่เห็นผมในรูปอะไรเนี่ยอ้าวป๋าดีขึ้นตั้งเยอะอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะตอนมาผมเหมือนกับเหมือนเหมือนกับผีเนาะ
ค่ะ
ดำ
อ๋อ
ไม่ได้ใสอย่างนี้ครับดำครับสดใสขึ้น
ค่ะ ตอนนี้สดใสขึ้นเนาะ ค่ะ ค่ะ ของคุณพี่ชื่ออะไร